เราไม่ถ้าเราไม่ได้หมัดวันนี้ลูกสุดท้ายเราจะไปชนะเขายังไงอ่ะ
ครับ
อาวุธอื่นเราไม่มีเลยอ่ะ
ครับผม
ถูกไหมแล้วโอ้ยต่อยมวยรอบจะให้ต่อยมวยรอบที่หนึ่งได้ล้านหนึ่งให้โอ้มาต่อย
ครับผม ครับผม
ใช่เปล่าอายุเราเยอะแล้วโอ้
ครับผม ครับผม
ไม่ใช่เราไม่มีเราต้องเลิกกดดันตัวเองเลิกอะไรแบบนี้แล้ว
ครับผม
ไม่ใช่เราเป็นมวยเด็กแล้วใช่ไหม
ครับผมครับผม
อายุเราเท่ากันนะ
ครับผม
ถูกไหม
ถูกครับ
เออแล้วเราต้องมีประสบการณ์แล้วขึ้นบนเวทีเรารู้แล้วว่าเนี่ยเรามายืนจ้องจ้องจ้องถ้าไม่ได้หมัดนั้นเป็นยังไง จะชนะเขาลูกไหน
ครับผม ครับผมครับผมก็ยากอยู่
คือวันนี้เราโชคดี
ครับ
ที่ชนะเขาแต่ต่อยแบบนี้ต่อไป
ครับผม
มันไปหวังโชคไม่ได้ไง
ครับ
ถูกป่ะ
ถูกครับ
หวังเราต้องหวังฝีมือเราดิ
ครับ
เราไม่มีเราหมัดก็ไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดิ
ครับผม
ถูกเปล่า
ถูกครับ
ต้องแก้ไขนะโอ้จะต่อยมวยรอบ
ครับ ครับผม
ต้องต่อยให้ดีกว่านี้
ครับผมครับผมครับผมกดดันอย่าผมก็อย่าทำดี
นะ เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วโอ้
ครับ
เราเหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้วอายุเราเยอะแล้ว
ครับ ครับผมครับ
แล้วตอนนี้เราต้องทำให้ดีที่สุด
ครับผมครับ
ไม่ต้องเกรง
ครับผมก็อย่าทำดี
แก้ไขนะ
ครับผมครับผมจะพยายามเต็มที่จะพยายาม
แก้ไขนะ เออ
ต่อยไปรอบเมื่อไหร่อะไรยังไงฮะ
มวยรอบของของเวทีมวยราชดำเนินครับมวยรอบสามยก
สามยก
ใช่ผมส่งเขามาชกด้วย
กี่ปอนด์ครับผม
ลดร้อยสามสิบห้าครับ
อ๋อครับผม
ให้โอกาสสุดท้ายเขาแล้วเผื่อเขาอาจจะแบบได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับผมวัน
อายุเขาเยอะแล้ว
วันมาริโอเห็นว่ากดดันกดดันเรื่องอะไรฮะเนี่ย
คือผมอยากทำดีผมอยากต่อยให้ดีครับผมผมก็อยากใจครับดีใจก็ชนะครับแพ้มาสองสามไฟต์ติดกันผมก็อยากชนะบ้างครับ
อืมเหนื่อยไหมไฟนี้
ก็ เขาก็ลูกทีบลูกจุกจิกของเขาดีครับผมผมก็รู้สึกแบบอึดอัดพูดไม่ถูกอะ
อึดอัดกดดันเหรอ
มันครับกดดันมากผมรู้สึกกดดันกดดันมาก
อืม อืม
ครับผม
ก่อนที่เราจะได้หมัดนั้นอ่ะเราไปพลาดคิดว่าเราไปพลาดจังหวะไหนทำให้เรากดดัน
ผมอ่ะคือ มันลูกทีบลูกอะไรผมรู้สึกไม่ถึง
โอ
อ๋อเข้าไม่ถึง
้
รู้สึกเข้าไม่ถึงครับรู้สึก้เข้าไม่ถึงครับครับผม
โอ อืม
สำหรับไฟต์นี้นี่การออกหมัดนี่ฝึกมาจากค่ายเลยใช่ไหมตั้งใจเลย
ครับผมครับผมครับครับผม
อืม
ครูสอนมาครูสอนมาใส่ใจให้ผมมาว่า พูดไม่ถูกนะมาให้มันต่อยหมัดให้มันแน่นๆให้มันทำให้มันดีครับผม
อืมอืม
คิดว่า ปลายยกสามถ้าไม่เราไม่ได้หมัดนั้นเนี่ยคิดว่าเกมจะจบแบบไหนครับ
ก็มันก็จะต้องเบียดอย่างนั้นนะยกต่อไปมันก็ต้องอัดอย่างเดียวเหมือนกัน
อืม
แบบลูกนั้นนะครับมันมัน
อืม
มันหามันมันมันแลกหมัดผมก็คิดว่ามันต้อง
ต้องโดนสัก
บวกอย่างเดียว
ถ้าเราไม่เดินก็เข้าทางเขา
ครับครับ
พอใจผลงานเราไหมไฟนี้
ก็ก็พอใจที่ชนะครับแต่ว่ายังแบบ
อืม
ยังต้องแก้ ลูกถีบลูกอะไรต่างๆที่ทำให้ผมไม่เข้าตัวครับ
ลูกป้องกันตัว
อ๋อลูกป้องกันตัว
ครับลูกป้องกันตัวยังไม่ดีครับผม
เออเสี่ยโบ๊ทบอกกับเราว่าอย่างไรบ้างครับเมื่อกี้
บอกว่าต่อย ต่อยอย่างเดียวต่อยให้มันแบบต่อยเยอะๆครับครับผมออกหมัดให้มันแน่นๆเอาครับผม
อืม อืมชัยชนะไฟนี้อยากมอบให้ใครบ้างครับ
ก็อยากมอบให้ที่ค่ายมวยไปยินดีที่ช่วยแล้วทุกครูมวยทุกๆคนที่มันสอนวิชาให้เรา
อืม
ให้เราแบบเชียร์เราตลอดนะครับน้องมวยและทุกคนที่ค่ายมวยไปยินดีเสี่ยโบ๊ทแล้วก็เสียเนาด้วยครับ
ครับ อืมอาชีพรวมทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ก็เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นเคยได้เยอะขนาดนี้ไหมอะ
ครับผม ก็ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลยเจ็ดหมื่นจะเอาไปทำอะไรครับวันมาริโอ
ครับผม ก็เก็บตังค์ครับผมลูกชายผมอยู่มหนึ่งผมก็ครับผมก็เก็บตังค์อยู่ครับ
โอ้ เออ เออสุดท้ายฝากบอก เอฟ ซี วันมาริโอแล้วก็ค่ายมวยเพชรยินดีหน่อยครับ
ครับผมก็ขอบคุณค่ายมวยเพชรยินดีทุกคนสุดยอดมากครับครูมวย หัวหน้าค่ายทุกๆคนนะครับผมก็ขอบคุณค่ายมวยเพชรยินดีอย่างสุดๆแล้วก็ผมจะตั้งใจซ้อมครับตั้งใจให้มันเต็มที่ครับผมให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
อืม อืม อืม
พยายามให้ทำให้พัฒนาตัวเองให้ได้ครับผม
อืมโอเคครับยินดีด้วยครับ
ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับวันมาริโอนะวันนี้ก็ได้รับบัตรฉีดเจ็ดหมื่นบาทนะครับ
วันมาริโอ